ตัดคนแก่นี่แหละ
ดัดคนแก่ท่าน
แบบนี้
เนี่ยเอาสั้นกันนี่หน่อยเดี๋ยวอย่างนี้เป็น
เอาสั้นว่าแบบนี้แบบ
เอาสั้นเฉยๆว่ามาอันนี้ป้าผมนี่ค่อนข้างจะเหมือนฟาร่าจะมีเชื้อหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาดัดเป็นทรงเสยกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เดี๋ยวเราจะซอยก่อน สามาเรียบร้อยไม่ได้ใส่ถุงนวดมาใช่ไหม
แล้ว
กระเป๋าอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวนี้ละ วุ่นวาย เป็นคนสะอาดไม่ดีหรอกมันเหนื่อย เนี่ย เราเห็นอะไรเกะกะไม่ได้โอ้โหพูดทำทั้งวันเนี่ย ไม่ได้หลับได้นอนอ่ะ เย็นก็ไปถากหญ้าอีกนะขยัน
มีธุระไปแต่เช้าไปไม่ได้
อันนี้เราจะมาซอยกันก่อนเนาะ ซอยน้อยๆก่อน ขยันมาถึงก็กวาดบ้านถูบ้านแล้วเรียบหมดเลยเดี๋ยวมันไปโรงเรียนกันหมดเราก็เหนื่อยตายคนเดียวเลยตั้งตื่นตี 4อะ
งานบ้าน
ถ้าลูกค้ามาเช้าเกินเราก็ไม่ไหวจะป้างานหนูไม่เสร็จไง
ได้
ถ้าวันหยุดเนี่ย6 โมงมากันแล้วเนี่ย โมงงานไม่เสร็จนะ นี่เขาก็ไม่เปลี่ยนนะ
งาน ไม่เหมือนเดิม
มันจะอวบหน้านี้แหละหน้าร้อนนี่แหละกินน้ำเยอะพอเลยไปก็ไม่เท่าไหร่แล้วนี่ก็ยุบ ยายนาไม่กินข้าวเย็นไง
ก็เหมือนกัน เช้ามาก็ต้องงานบ้านเรียบร้อยก่อน
ไอ้ป้าเวลานุ่งอย่างนี้มันก็ดูใหญ่เวลานุ่งแบบคิ้วๆไปก็ตัวเล็กเพราะว่ามันหลายชั้นไง แล้วก็ดูเรียบร้อยหน่อย
อ้วนก็ไม่น่าเกลียดหรอกไม่มีหน้า
อ้วนน่ารักไงอวบ <laughs> ไม่มีหน้าท้องอะเนาะ
มันอ้วนแบบพระเทพเมื่อคืนนี้เหมือนคนท้องมันยื่น
ภาพลงพุงอันนี้เราก็จะมาซอยกันแล้วนะ มาซอยไล่
ต้องลงด้วยอ่ะ
ต้องลงให้เหมือนสอนเป็นวิทยาทานให้คนเขาดูไง
อ่า
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาเก็บอีกทีนะ อันนี้เราจะซอยกันแค่นี้ก่อนถ้าเราเกิดเอาสั้นเกินมันก็จะม้วนไม่ได้นะ ทุกๆคนที่ติดตาม เสียงแรงเกิน
หนังเก่ามาเล่นใหม่คนก็ดูอยู่นะ
ก็มันในกัน ไม่รู้จะดูอะไรก็ดูกันไป อันนี้เราก็ไล่เป็นชั้นเนาะ เดี๋ยวเวลาดัดเราก็ยกมือนิดนึง ผมหยิกยากเปล่าไม่รู้
ชั่วโมงครึ่งพอ
ไม่ยากมองไม่ยากแต่ไม่รู้ยากเปล่า เห็นอะไรมันสะอาดแล้วมันมีความสุขโอ้ย มาเข้าไปไหนก็สกปรกหมดหัวลมเสียหมดเลย เป็นคนชอบสะอาด
ทำอะไรก็ไว
ไวแล้วก็โหแล้วใครมาจุกจิ๊กเช้าเช้ามีเดทเลยเดทออก ช้าไม่เป็นนะเคย อันนี้เราก็ตอยประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ดัดเดี๋ยวพอดัดเสร็จแล้วเราก็มาเล็งไปอีกที เราก็ซอยไปตามที่เราถนัดอะเราไม่ต้องไปนี่อะไรมากมาย
ไม่เกรงอะไรมาก
ไม่มากหรอก ร้านนี้จับกันไกลไม่ได้วิญญาณสิงซอยหมดเลย แต่เขาสบายจะมีลูกคนเดียวใช่ไหม สบายไปแล้วดุยไปแล้ว อันนี้เราก็จะมาม้วนกันแล้วนะคะ ข้างหน้านี่เราจะใช้ลอน แกนม่วงนะม้วนน้อยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะไปก่อนนะไปก่อนที่อื่นแล้วข้างๆนี้เราก็จะใช้แกนม่วงหมดตรงกลางนี่เราก็จะใช้ นี่ผมหยิบยากเปล่า หยิบยากไหมคะ
ไม่ยากหรอก
งั้นเดี๋ยวเราถ้าเกิดว่าหยิบไม่ยากเราก็ใช้แกนขาวอะแกนกลางนะถ้าหยิบยากเราก็ต้องใช้แกนม่วงแต่ม้วนเยอะนะนี่เราจะม้วนน้อยๆแล้วข้างล่างนี่เราจะใช้แกนม่วงหมดนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ขอปัตตาเลี่ยน
ไอ้ให้น้องแคมมาช่วยน้องเอื้องตัดผมดิตัดไอ้นั่นดิจะได้เสร็จ แม่เฝ้าทำอะไรเป็นเดือนนะใช้มันเหรอนู่นแหละค่ะ บายนะคะชักกันแม่งไปนั่นแหละ
ผู้ชายก็หนุ่ม
เป็นหนุ่มแล้วไว้ตรงนมไงนมเขาอร่อยมากนะนมจริง เขาจะมีอะไรล่ะเขาจะมีผลไม้อะ ผลไม้แยกกล่องมาแล้วก็นม ขวดละ35 บาทโอ้โหจะกินแต่มันเนื้อผลไม้ล้วนๆน่ะ สั่งมาจากกรุงเทพไงที่เพื่อนเขาสั่ง อีนาล่อไปคนเดียว9 ขวด
นมอะไร
เป็นนมจืดนี่แหละแต่ว่ามันมีรสชาติอร่อยมันไม่ใช่นมผสมไงนมแท้ๆขวดละ35 3 ขวด100เอง แต่กินแต่มันได้เนื้อมีทั้งเนื้อมะม่วงมีทั้งส้มแต่เป็นเนื้อของมันแยกแพ็คมาเลยไง วิวลองมาให้ลูกค้าดูสนใจไม่สนใจนะดูว่าเป็นแบบนี้แต่แถวบ้านเราไม่มีกินหรอก โอ้โหมันปิดเขามีแบรนด์เขาไงป้า
อืม
นี่คนก็สั่งลุยเรื่อยๆโอ้โหกินแล้วก็ติดใจกันอะ ขวดมันใหญ่ไม่เล็ก
มาไกลเหลือเกินเนาะ
มาจากกรุงเทพ น้องเขาพี่เขาลงทุนให้กัน อันนี้ด้านหน้าเราก็จะม้วนนี่นะ ม้วนแบบเสย เราจะใช้แกนม่วง เพราะข้างหน้านะชอบไปก่อนใช่ไหมล่ะข้างหน้าเราหวีเราอะไรเงี้ย ดีมากลูกขยันขยันเดี๋ยวได้ติ๊บเยอะ
ไม่ไปโรงเรียน
อ๋อก็วันปิดเทอมไงฮะ เออให้เนี่ยเอื้องสตังค์มะนาววางไว้ที่ไหนวะ เมื่อกี้มี3 เหรียญที่ไหนวะ นั่นแหละเอาไปหยอดไปเลยน่ะ ไม่ใช่ของป้านาน่ะป้านาเอาไว้ไว้ไหนวะลูก ไปดูตามห้องน้ำนี่แหละวางมั่วตัวมั่วตด อันนี้เราใช้แกนม่วงหมด เล่นเรื่องนี้แสบเลย นี่มาอยู่นี่หรือว่านานๆมาที
อยู่นี่
นี่ แถวนี้เราก็จะใช้ข้างบนเนี่ยแค่ครึ่งเอาแกนม่วงหมด เอาไล่ลงมาเดี๋ยวใช้แกนขาวนะ ก็ดีโตก็ดีอย่างว่าอาศัยทำกินเองเราไม่ต้องยุ่งไง ไม่ต้องเหนื่อย แต่เหนื่อยอย่างเดียวที่ยังไม่รู้จักสะอาดกันนี่แหละ ต่อไปก็เป็นแกนนี้นะแกนขาวกลางนะ ชับนิดนึงกระชับนิดนึงดึงแกนแน่นๆให้มันอยู่เนาะ ไม่เหงาหรอกเดี๋ยวก็ได้เลี้ยงหลาน <laughs>
ไม่เหงาเราก็เลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่เลี้ยงเยี่ยว
ดีอย่าง ถ้าเช้าเกินเราจะไม่ค่อยนั่นหรอกปู่เราเหมือนงานไม่เสร็จ น้ำก็ไม่ได้อาบหงุดหงิดเลยละทำคำว่า
นี่หน้าฝนไม่ค่อยมีฝุ่น
ดีอย่างนะ เราต้องไม่ยอมแก่จริงไหมป้าเนี่ย ต้องกระชากไว้ไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวพอแก่เปรี้ยวยิ่งก็เก่า แต่งตัวเก่งอ่ะชอบแต่งตัว
อืม
ไม่ชอบเล่นไพ่ไม่ชอบเล่นหัวแต่ชอบแต่งตัวมาก
เออดี
แล้วผ้านี่สั่งจนโดน แล้วเดี๋ยวนี้ป้ามันสั่งทางไอ้เนี่ยมันทางเฟซอะ
เขาเรียกคนเปรี้ยว
มันไอ้นี่ดีป้ามันได้ใจไง
อืม
ไปซื้อตามบ้านเรามันไม่ได้ใจ
แต่น้องสาวนะโอ้ยชอบแต่งตัว
มันมีความสุขนะป้านะ
อืม
หนูนี่ไม่ได้เลยเรื่องแฟชั่นเนี่ย
ไปไหนเนี่ยก็ต้องแต่งเลิศกับใครเพื่อน
ต้องดูเลิศแต่ไม่เลิศอยู่ไม่ได้อะไม่ใช่ยีนา
อยู่กรุงเทพอืม
อันนี้เดี๋ยวเราก็ดูหน่อย
อ่า
อันนี้เราจะดัดผมคนแก่ๆเนี่ยหายากอย่างนี้เราก็จะอันนี้พอนี้เราตักตรงกลางนี้ปุ๊บแล้วก็สลับครึ่งครึ่งหลอดครึ่งครึ่งหลอดนะคน ข้างบนเราก็ใช้สีม่วงไป ไอ้ปุ้ยเขาก็ชวน ไอ้ไลฟ์ทุกวันเลยไอ้เรื่องเขาขายผลไม้ซุปเปอร์เขาเนี่ยยังไม่เคยไปที
เพื่อนกัน
ไลฟ์วันนี้มี รู้จักกัน ไลฟ์ทั้งตลอดมีผลไม้มีนู่นมีนี่
ขายของดอง
ขายของดอง ยังไม่เคยไปเที่ยวซุปเปอร์มาเลย
ของเยอะ
ไม่เคยไปเลยเดี๋ยวจะไปสักทีแล้วหน่อย
ขายดี
ขายดีใช่ไหมมันเป็นตรงนั้นในจุดส่วนรวมเนาะ
ที่จอดรถก็สบาย
ยังไม่เคยไปสักทีเนี่ยเดี๋ยวจะไปสักที
มาจากกรุงเทพไม่แวะไหนมาแวะที่นี่แหละ
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่ไอ้ลูกชายบอกที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่ อันนี้เราก็ม้วนทั่วไปนี่ก็ไล่อย่างเงี้ย ตรงจอนต้องไล่อย่างนี้ เราก็ใช้กระดาษแปะสองอัน สูตรของเราจะเป็นสูตรดั้งเดิมสวยออกปิ๊งออกมา รับประกันความงาม
ขี้เหร่ก็สวยอยู่
คนขี้เหร่ก็สวยได้ ดูมือก็มาเจ็บกันเนี่ยโอ้โห มันไอ้นี่หนีบผมมากไอ้ ต่อผมไง พอหนีบเนื้อแล้วเป็นไตคราวนี้พอตัดแล้วก็ขึ้นมาอีก แข็งเป็นไตมาอีกก็คอยตัดอยู่เลยไม่กล้าไปให้หมอฟ้านหมอฟ้านทำผมไม่ได้แน่เลย
อืม
กันนิ้วด้วย
มันเป็นไตปลา
เดี๋ยวจะให้มันเป็นนะให้มันเป็นแล้วเราก็จะถอนออกได้เดี๋ยวจะใส่แช่น้ำหมัก
อ๋อ อ๋อเอาธูปเจาะขี้มัน
ไม่ทูบของหนูจะแช่น้ำหมักสูตรของหนูนะ
นะ
พอติดหัวแล้วก็แช่น้ำหมัก
อืม
พอแช่น้ำหมักแล้วหัวเขาก็แหวะมาหัวด้านลูกก็ดึงเอาแหนบดึงหลุดเลยหายไปแล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นตาปลาแต่นี้มันไม่ใช่ไงอันนี้มันเป็นที่ว่าเราบีบไปเนี่ยแล้วมันเป็นไตไง
เออ เออ
อืม
เริ่มเป็น
อืม
เพราะว่าไปเล่นน้ำทะเลเลยเกิด
ใครก็เอาแต่เช้าเลย
เหงา
เดี๋ยวมาดัดกันต่อเวลาเป็นเงินเป็นทอง ไร้สาระอะไรแบบว่าอะไรอะ ช่วยงานอะไรไม่ได้หรอกเวลามีปัญหาอะไรอะ ดีแต่ฟ้องแต่ไม่ได้เรื่อง แก้ปัญหาไม่ได้ไงเบื่อ บางทีก็ด่าให้มั่งอะ เรายุ่งอะ
กับแฟนบ่นไหม
ใครนะ
กับแฟนอะบ่นไหม
บ่นไป
บ่นเขาไหม
อันนี้เราก็ม้วน เดี๋ยวสองข้างเราก็ม้วนเหมือนกันนะข้างๆนะ อันนี้เราก็ท้ายแล้วก็ม้วนเป็นจัน อันนี้เราก็จะมาหยอดน้ำยานะลูกค้าดัด200ที่นี่ราคา200ก็มีต่ำสุด150คือแคริ่งเวลล่า200นะยิปโช300ชิโต้รอยอ้อละ500นะ สนใจก็มาได้ ซอยวัดต้นลำไย เมืองกาญจนบุรีริมคลองชลประทานนะ เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดน้ำยากัน